เตอร์เนี่ย แรปเตอร์กัดมัน เป็นตัวใหญ่ บาซิโอซอรัส เขาเรียกชื่อพอจอย บ๊ายบาย
พอเพียงพอใจ ไปเต๊อะไปแอ่ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ Hidden Village หมู่บ้านลึกลับนะครับ <laughs> นี่ใครเอ่ยเสื้อขาว นี่ ใส่กรีดการ์ดอะไรลูก ซูเปอร์เกิร์ล นี่นะครับหมู่บ้านลึกลับนะครับ นี่เราพา พอใจมาเที่ยวหมู่บ้านลึกลับ นี่ อันนี้ก็จะมี ถ้ากินเป็นบุฟเฟ่สเต็กก็มีนะครับ259 บาทต่อหัว ถ้าไม่กินก็ซื้อตั๋วเข้านะครับ นี่ซื้อตั๋วเข้า
เอาอ้วนมาเทียบส่วน
อ๋อเดี๋ยวโอเคมา
อย่างเดียวหรือว่าทานบุฟเฟ่ด้วยนะคะ
ไปเลยเข้ามาเยอะแยะเลย
ไปเดินไปกับแม่ลูกไปถือแม่อะไรแม่ไปเดินไปก่อนเลยเดี๋ยวพ่อไป ไม่ใช่หมู เอาใจดูดิ เอาใจดูหมูลูก เดี๋ยวว่าถ่ายรูปไปนะครับ ไปดูแกะต่อครับ อันนี้พี่หมูน้อย อุดอุด อุดอุด หมูเรากินอะไร บ๊ายบาย สไปเดอร์แมน <laughs> เออ ช้าช้าเดินช้าช้าลูก ต้นไม้กินคนหรือเปล่าพอใจ Scorpion Frog กบอับอับอับ <laughs> วันวัน <laughs> โอ้มีม้าเลยฮะ มีม้าเลยเลี้ยงม้า ถ่ายไหมลูกถ่ายไหม โอ้ฝั่งน้นเป็นฝั่งไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์
มาซื้ออาหารปลาไม่ให้เหรอ
โอ้ตัวใหญ่มากเลยลูก ไดโนเสาร์ พันธุ์อะไรลูก ไปถ่ายรูปป่ะเดี๋ยวพ่อถ่ายให้ครับ ไปถ่ายรูปยืนอยู่ตรงกลางกับแม่นะไป เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้ครับ ไปเลยไปหาแม่ลูก มีพันธุ์อะไรบ้างลูกหนูรู้ไหม ใช่แมมมอส ช้างแมมมอส ช้างแมมมอส จ้ะ ตัวใหญ่มากลูก ไปดูป่ะไปจับอะไรลูกไม่เป็นไร หนูขี่ได้นะ เนี่ยหนูขี่ได้นะ นี่นี่นี่ <laughs> อ๋อมีหลายพันเลย ตัวใหญ่ บาซิโอซอรัส อาคิโนซอรัส <laughs> จับหางไหม
มา
ไม่ จ้าจ้า
ตัวใหญ่เลย
ตัวนั้นด้วยตัวนั้นนะตัวที่มันกินเนี่ยนะกิน
ดูตัวนี้ค่ะ
ชิคีเรสตัฟ ชิคีเรส เขาเรียกชื่อพอจอย นี่มันออกไข่มาพอใจ <laughs> มันโผล่มาจากไข่ ไข่ไดโนเสาร์ครับ <laughs> พอใจไปถ่ายรูปได้ไหมยืนอยู่หน้าเอาหัวโผล่มา <laughs> หาง
มันเล่นอีกแล้ว
ไดโลฟอซอรัส ตัวนี้สวยดีว่ะมันแบบ มีแบบ ปีกตรงคอ
โอเค แน่ใจว่าตัวแน่ใจ
<laughs> ปิดหู
อยู่ที่ลำโพงนะ เขาน่ะครอบไว้บอกให้มันโดนฝน
ระวังระวัง
ไปจะเต้า
เฮ้ยมาเนี่ยยืนได้ไหม ยืนนี่ใส่รูปให้ ยืนใกล้ ตัวนี้หมอห้องว่ะ ป่ะ ตัวนี้ใหญ่มากเลย ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ไปเดินไปเลยครับแดดร้อนลูกไป <laughs> หนูปิดหูทำไมลูก เสียงดังเหรอ ไปแล้วไปแล้วแดดร้อนแดดร้อนไปแล้ว โอ้ปลา ไม่ใช่ตัวน้อยนี่ ไม่ มันยากอยู่นี่ ปลา
ปลาลูกปลา ปลา
โอ้ยายมา หนูก็บอกดิยายยายครับ นี่เรามาอยู่ในดงของไดโนเสาร์นะครับ สัตว์ไดโนเสาร์เราต้องหนีก่อนครับ หนีก่อน นี่ไง โอวีแรปเตอร์โอ้ หนีก่อนเดี๋ยวมันจะได้เรามา โอ้ย <laughs> แม่มอสด้วย ไปดูลิงดีกว่า นี่โซนบริเวณโซนเด็กเล่นนะครับ จะมี ของเล่นให้เด็กนะ หนูอยากเล่นอะไรครับพอใจ ไปดูลิงโชว์กันแล้ว
4นะ เอาเดี๋ยวถามนิดนึงนะครับน้องที่ไปสลับนะครับรู้ไหมหมายเลข4อยู่ตรงไหน จำได้ไหมครับ เอาจำไม่ได้ แย่แน่นอนเรามาดูโจทย์ยากของมารวยครับหมายเลข 4 อ้าว ช่วงนี้โจทย์ยากบอกภาษาไทยไปก่อน เอาละครับ number 4เอาละครับมารวยนะอยู่ตรงไหนนะเช็คให้ดีๆ
เฮ้ยสี่เว้ย
Show your hand. โอ้โหมารวย เฮ้ยฟุกหรือเปล่าเนี่ยฟุกหรือเปล่าเนี่ย
หมู่บ้านลึกลับไดโนเสาร์ น้องๆหนูๆมาเที่ยวกันได้นะครับ พิกัดตั้งอยู่ที่วงแหวนรอบ2ทางเข้าอยู่ข้างร้านอาหารเชียงใหม่เรือนแพ2นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพอเพียงพอใจไปเตอะไปแอวด้วยนะครับ